เจ้ากำมารน้อย ก็เข้าไปหา เอาป่าต๋าเหยียบศพยักษ์เฒ่า แล้วเหียกเอาฝูงหมู่หกองค์เจ้า ว่าหื้อมากอยซากยักษ์ ส่วนหกกำมารฮู้แจ้งแคมคัก ว่าผียักษ์เฒ่าต๋ายไว้ เอาสามง่ามกอม ขี้ข้างผีต๋าย แล้ววิดเป๋นลายเถิงผายดาบกา พ่องปะสะหันว่ากูจักฆ่า เอาปืนกูมาลูกน้อง สุตันหลวงยิงจับถูกต้อง ของยักษ์หั้นกิ่งปันจึงเอิ้นบอกฮ้อง หมู่จุมเดียวกั๋น ว่าอย่าไปนั้น ก๋ำลังเลือดขึ้น ลางพ่องกั๋วต๋ายนกบ่ตันคืน ฟั่งกำยอยิงสอดก๋าย พ่องอยู่ไก๋ไก๋ เอาเซ้าและไม้มาต่อด้ามสุยแตง ฮู้ว่าต๋ายแต๊ง ปอกระด้างแข็ง ปากั๋นหล่อแตง ฟักฟันป่นปี้ ว่ายักษ์ผีต๋ายยังแต่ไส้ขี้ พ่องควักเอาดีปุ่มแม้ม ตั้งหน่วยหัวใจ๋มาไกวถือแซม หันเลือดขุ่นขุ่นแดง แล้วเอาอาวุธ ดาบทวนปายแหลม เอาโลหิตแดงลวดตาดาบกา ตั้งตั๋วก๋ายผืนผ้าเสื้อผ้า ผืนทะลงปอบ่ซัก หื้อหันสำคัญว่าเข้าฟันยักษ์ ต๋ายมิ่งความไก๋กาแลนายเหย